สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะครับกับผมเจ้าชายชี้ชัดเอกชนะชุติยานนท์ทางช่อง woy-y tv YouTube ก็ woy-y tv TikTok ก็ woy-y tv ท่านผู้ชมครับ วันนี้เราจะเห็นวาทกรรมทางการเมืองมากมายเลยทีเดียว สรุปแล้วนะฮะสรุปก่อนเลยดีกว่าก่อนที่จะถามพ่อแม่พี่น้องนะครับ สรุปไม่เป็นชิ้นเป็นอัน เลอะเทอะ เละเทะ เสียเวลาเสียโอกาส การที่อุ้มสมกันจากพรรคประชาชน ให้พรรคสีน้ำเงินขึ้นมาเป็นรัฐบาล หนึ่งเดือนก็เกินพอแล้วครับ สาหัสสากัน ไม่มีอะไรที่จะเดินต่อได้อีกแล้วนะครับ วันนี้ฮะ พรรคสีส้มนี่นะครับ โรม ถามโรมคำเดียวนะ โรมอุ้มสมนายก ที่มาจากเสียงข้างน้อยเนี่ยครับ ได้อะไรบ้าง และการเป็นนายกรัฐมนตรีไปย้ายข้าราชการไปตกแต่งนู่นนี่นั่นต่างๆเนี่ย คดี โกงที่ดินพระเจ้าแผ่นดินเขากระโดงก็เงียบหาย คดี โกงประชาชนในการหัวเลือกตั้งสวก็เงียบหาย คดี ที่ดินสาธารณะ ไปทำเป็นรันเวย์เครื่องบินส่วนตัวปากช่องก็เงียบหาย มีอะไรบ้าง ที่ประชาชนจะได้ประโยชน์ ตัวที่คน ไป มอบตำแหน่งไปอุ้มสมไปสมประโยชน์เบื้องหลังจริงๆอาจจะคุยอะไรกันไม่รู้ จับมือกันเพื่อทำลายศัตรูทางการเมืองหรือเปล่า จับมือกันระหว่างพรรคสีส้มกับพรรคน้ำเงินเนี่ย ทำลายธรรมนัสหรือเปล่า วันนี้ผมเห็นโรมเลยนะครับ ออกมาพูดมาเคี่ยนให้ปลดธรรมนัส แต่ไม่เคยบอกให้ปลดอนุทินนะครับ มีหมายศาลติดตัวอยู่ด้วยไม่ให้ปลดชัยชนกล่ะครับ มีหมายศาลอยู่ด้วย รัฐมนตรีในนี้อีกหลายคนที่เป็นแบบนี้ครับ แต่โรมนี่นะครับ บอกธรรมนัส แต่งตั้งธนดลมาเป็นข้าราชการการเมือง เท่ากับ โกงประชาชน รับไม่ได้ แต่วันนี้ พรรคประชาชน นำโดยเท้งเต้ง เป็นหัวหน้าพรรค โรม และอีกหลายๆคนนะครับ แต่งตั้งอนุทินเป็นนายก อันนี้คือโกงประเทศชาติครับ โกงแผ่นดินครับ โกหกประชาชนครับ หักหลังคะแนนสิบสี่ล้านเสียงครับ หักหลังประชาชนครับ อย่าเล่นปาหีกันอีกเลยครับ จัดการกันไปครับ สิ่งที่คุณกำลังพูดอยู่ตอนนี้นะฮะ ไม่มีใครดีกว่าใครเลย ผีเน่ากับโลงผุ เหมือนเดิมครับ วันนี้เจ้าชายอยากจะถามคนไทยดังๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับถึงเวลาแล้วหรือยัง ที่เราจะช่วยกัน กำจัดพรรคการเมืองแบบนี้แหละ ใช้จังหวะ ใช้โอกาสสร้างวาทกรรม และเข้ามาสู่รัฐสภา ประโยชน์ไม่เห็นเลยครับ มีแต่วาทกรรมมีแต่คำพูดครับ ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน แม้กระทั่งรัฐสภาหลังคารั่วเนี่ยครับ พรรค ประชาชนไม่เคยถามเลยฮะ ใครเป็นคนทำ บริษัทของใครชิโนไทย นี่ยังจิบจิบนะครับ วันก่อนนี้นะฮะ ตาจิ้นเนี่ยนะครับ ชวรัตน์ ชาญวีรกุลพ่อของอนุทิน มานั่ง แดกข้าวในรัฐสภามาในฐานะอะไรครับ มาในฐานะตำแหน่งอะไรครับมานั่งแดกสวาปามอย่างยิ่งใหญ่นะครับ ที่ธรรมนัสเข้าไปหานะฮะ มึงมาในฐานะอะไร นั่นแสดงว่าตระกูลนี้แม่งมองไม่เห็นหัวประชาชนขนาดไปประชุม ไอ้อนุทินนี่ยังเอาเมียไปนั่งด้วยเอาอีจ๋านี่ไปนั่งด้วย อีจ๋าปากแจ๋วด่าสื่อมวลชนนี่ครับ